สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์เมืองไทย 360 องศามานำเสนอครับ อุ๊งอิ๊งขยับเข้าทำเนียบเล่นบทนายกเงา ถือว่าขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆสำหรับอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตร ที่เวลานี้มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ที่ถือว่าเป็นตำแหน่งพิเศษสำหรับคนพิเศษเท่านั้น โดยที่ผ่านมาเธอยังมีรายชื่อในบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าด้วยเหตุผลทางการเมืองบางอย่าง จึงต้องหลีกทางให้นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตอันดับ2ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปก่อน พร้อมกับลดบทบาทไปชั่วระยะหนึ่ง แต่มาวันนี้ได้เห็นความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากขึ้นว่า ทุกอย่างเริ่มมีความพร้อม โดยเฉพาะบทบาทในทำเนียบรัฐบาล เริ่มจากเป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ โดยคณะกรรมการชุดนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่ ที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน และที่ผ่านมาก็มีการประชุมนัดแรกที่ทำเนียบรัฐบาลไปแล้วเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ถัดมานางสาวแพทองธารชินวัตรก็เป็นรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติที่กำลังขับเคลื่อนนโยบาย 30 บาท หรือที่เรียกว่า 30 บาทพลัส ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นประธานคณะกรรมการเช่นเดิม และมีการประชุมนัดแรกที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมเช่นกัน อย่างไรก็ดีหลังการประชุม นางสาวแพทองธารก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานการขับเคลื่อนและดำเนินการไปตามนโยบายอีกด้วย มีรายงานว่า นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 1/2566 เป็นการประชุมนัดแรก โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รวมถึงกระทรวงทบวงกรมที่มีหน่วยงานแพทย์พยาบาลอาทิ กระทรวงการอุดมศึกษา กระทรวงกลาโหม กระทรวงดิจิทัล นอกจากนี้ยังรวมถึงสมาคมโรงพยาบาลเอกชนและสปสช.เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง สำหรับวาระการประชุมครั้งนี้มีการหารือถึง 5 นโยบายเร่งด่วน เพื่อยกระดับในการยกระดับนโยบาย 30 บาท โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว รักษาได้ทุกที่ทุกเครือ ทั้งในและนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล คลินิก แลบ และร้านขายยานำร่อง 4 จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดแพร่ เพชรบุรี ร้อยเอ็ด และนราธิวาส ส่วนการเข้าถึงบริการในเขตกรุงเทพมหานคร จะนำร่องที่โรงพยาบาลทหารอากาศสีกัน และศูนย์บริการสาธารณสุข 60 รถสุคน มโนชยากร เป็นโรงพยาบาลผู้ป่วยนอกเฉพาะทาง ร่วมกับโรงพยาบาลแม่ข่าย และเตรียมพร้อมโรงพยาบาลราชวิถี 2 เป็นโรงพยาบาลรับส่งต่อผู้ป่วย จึงคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในเดือนธันวาคม 2566 นี้ หลังการประชุม นายเศรษฐาทวีสินกล่าวว่า การขับเคลื่อนนโยบายทั้ง 5 ด้านนี้ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา จึงเห็นควรตั้งคณะกรรมการติดตามการขับเคลื่อน และการดำเนินการให้เป็นไปอย่างบูรณาการและมีประสิทธิภาพ โดยให้นางสาวแพทองธารเป็นประธานคณะกรรมการ และมีคณะกรรมการจากทุกภาคส่วนเข้าร่วม เพื่อดำเนินการเป็นรูปธรรม ก่อให้เกิดความมั่นคงทางสุขภาพในระยะยาวของประเทศ ให้คนไทยแข็งแรงประเทศชาติมั่นคงนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านอุตสาหกรรมการแพทย์ และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ สร้างเศรษฐกิจที่เข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป นอกจากนี้ที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งคือ มีการส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่า นางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวของนายทักษิณชินวัตรกำลังจะเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ เชื่อว่าในการประชุมพรรควันที่ 27 ตุลาคมนี้ จะมีการโหวตเลือกอย่างเป็นทางการ โดยก่อนหน้านั้นเธอบอกว่า พร้อมสำหรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคและย้ำอีกว่า มีการเลือกในวันประชุมวันที่ 27 ตุลาคม ใช่หรือไม่ เธอก็ย้ำว่าใช่ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นในพรรคที่เรียกว่าอวยกันเต็มที่ แม้แต่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับในเรื่องดังกล่าว เช่นเมื่อถูกถามว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรมีบทบาทมากขึ้น เนื่องจากเป็นคณะกรรมการถึง2ชุด นายกกล่าวว่า เรื่องซอฟต์พาวเวอร์เป็นนโยบายใหญ่ของเรา และเมื่อถามว่าเป็นการปูทางทางการเมืองให้นางสาวแพทองธารหรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่าต้องไปถามเจ้าตัวเอง ส่วนที่มีการคาดหมายว่านางสาวแพทองธารจะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วย นายเศรษฐากล่าวว่าในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ก็รู้ ขอใจเย็นนิดนึง เพราะถ้าเป็นไปตามข่าวก็คงใช่ เอาเป็นว่าสำหรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ ย่อมต้องเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรค่อนข้างแน่นอน เพราะในฐานะลูกเฒ่าแก่ เจ้าของพรรคมันก็ย่อมมีการสงวนเก้าอี้เอาไว้ให้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะมาเมื่อไหร่เท่านั้น และตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาแล้ว เพราะที่ผ่านมาก็เหมือนกับการเตรียมความพร้อมมาพักหนึ่ง ขณะเดียวกัน หากพิจารณาถึงความจำเป็นทางการเมือง โดยเฉพาะการเมืองในระบบครอบครัว มันก็ต้องวางทายาทสายตรงที่ไว้ใจได้ และเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ใหม่ ที่ต้องใช้คนรุ่นใหม่มาขับเคลื่อน อีกทั้งเมื่อมองจากจังหวะเวลาที่ถือว่าเหมาะเจาะพอดี เพราะต้องไม่ลืมอีกไม่นานคือราวเดือนกุมภาพันธ์ที่คาดหมายกันว่านายทักษิณชินวัตรที่อ้างว่ากำลังป่วยหนัก จนไม่ต้องถูกคุมขังในเรือนจำเหมือนกับนักโทษคนอื่น ก็จะได้รับการพักโทษกลับไปควบคุมตัวที่บ้าน เพื่อรอเป็นอิสระต่อไป ซึ่งทุกอย่างถูกวางแผนไว้เป็นแบบเป็นขั้นตอนอยู่แล้ว หากพิจารณาในภาพใหญ่ ก็ต้องมองแบบเชื่อมโยงกับนายทักษิณชินวัตรที่กำลังจะพ้นโทษออกมา และเชื่อว่าจะต้องกลับมามีบทบาททางการเมืองอย่างเต็มตัวอีกครั้ง เพียงแต่ว่าอาจต้องมีการปรับแต่งบางอย่าง เช่น อาจอยู่เบื้องหลังทายาทคือนางสาวแพทองธารชินวัตรผ่านทางหัวหน้าพรรคนั่นเอง และสำหรับนางสาวแพทองธาร บทบาทนับจากนี้ไปก็น่าจะเข้าใกล้ความหมายนายกเงาอย่างชัดเจนมากขึ้น เพราะนอกจากลูกสาวเฒ่าแก่หรือเจ้าของพรรคแล้ว ด้วยบทบาทที่รุกเข้ามาถึงใจกลางทำเนียบรัฐบาลแบบนี้แล้ว การได้คุมนโยบายหลักที่เกี่ยวกับงานด้านมวลชน เป็นรองประธานคณะกรรมการระดับชาติทั้งสองชุดใหญ่ และล่าสุดเป็นประธานขับเคลื่อนนโยบาย 30 บาท ทุกอย่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ส่วนนายกจริงจะมาเมื่อไหร่นั้น อย่าถามมาก ยังไม่มีคำตอบตอนนี้ แต่เชื่อว่าอีกไม่นานนักหรอก Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ